วันนี้นะคะเราจะไปเดินทางไปแม่ฮ่องสอนกันค่ะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราจะเดินทางโดยสมบัติทัวร์ค่ะ จะมี 2 เที่ยวด้วยกันนะคะ สามารถขึ้นได้ที่รถสุคนนะคะ มีเที่ยวตั้งแต่บ่าย 3 โมงและบ่าย 3 โมงครึ่ง แล้วก็หรือว่าถ้าใครสะดวกเดินทางไปหมอชิดก็ได้นะคะ จะเป็นรอบ 5 โมงเย็นและ 5 โมงครึ่งนะคะ จะมี 2 เที่ยวด้วยกันนะคะไปเดินทางจากกรุงเทพไปแม่ฮ่องสอนกันค่ะ อันนี้นะคะรถของเราก็มาแล้วค่ะ เป็นจากแม่ฮ่องสอนเป็นรถแบบ VIP นะคะ จะมี 2 ราคาเป็นแบบว่าเป็นที่นั่งแบบธรรมดากับที่นั่งแบบ VIP ถ้าเป็น VIP ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ กี่ที่นั่งนะคะ
24 ที่นั่งครับ
ที่ 24 ที่นั่ง
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ถ้าแม่ฮ่องสอน 1,200 กว่าครับ
1,200 กว่า ถ้าเป็น 24 ที่นั่ง ซึ่งราคาจะแตกต่างกับที่นั่งธรรมดาแค่หลักร้อย
ครับ
นะคะ อันนี้พี่เขาจะดูแลเราตลอดการเดินทางครั้งนี้เลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนะคะ และกำลังมุ่งหน้าไปที่หมอชิดค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกำแพงเพชรแล้วนะคะ จะเป็นจุดที่แวะทานอาหารกันนะคะ ก็จะให้เวลา 20 นาทีด้วยกันนะคะ ดูว่ามีอะไรทานบ้างตามไปกันเลยค่ะ ไข่เขยกับอันนี้ค่ะ น่ากินมากเลยใช่ไหม นี่เขาก็จะเป็นมุมของฝากนะคะ สามารถซื้อกลับไปทานบนรถก็ได้ หรือว่าจะเอาไปฝากคนที่บ้านหรือกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถแวะมาซื้อของฝากกันได้ค่ะ
เส้นแค่นี้แหละ
เส้น
สองเส้น
เออก็สองเส้นเลยเนาะ
อืม
ก็ถูกแล้วสองเส้น
ก็ถูกแล้ว
มันมาตัดตามลอกนะมันไปยาก ถ้าเราทำตรงมันจะง่าย
อ๋อเขาหมายถึงว่า
ไม่
เรียกว่าไอ้
ไอ้นั้นแต่ทางอันนี้ไม่เป็นไรหรอกแล้วเราค่อยมาเก็บขอบๆเอา
มัน แต่มันจะช้านิดหนึ่งถ้าเรางั้นนะ ถ้าลองมันไม่ตรงเราเอาคนมา
เขาตัด
รถมาได้หรือยัง โอ้ผมไม่กล้าเจแค่
ลุยกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งค่ะเราเริ่มไถหน้าดิน ทางเข้าเราก็จะโรกนิดนึงนะคะตรงนี้เราไม่ได้ถางค่ะ เราก็จะเริ่มปลูกริมแม่น้ำละริมแม่น้ำขุนยวมนะคะ ลำธารนี่สวยงามค่ะ ลำธารสวยมาก ตอนนี้เราปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ก่อนนะคะแล้วหลังจากนี้เราก็จะเริ่มสร้างบ้านตรงนี้ริมน้ำเราจะได้ยินเสียงลำธารอยู่เวลาแบบ มันจะผ่อนคลายมากเลยค่ะ บรรยากาศแบบ เสียงลำธารมาน้ำไหลอย่างเงี้ยค่ะฟังแล้วมันแบบ สบายได้บำบัด ฟินมากเลยพร้อมกับต้นไม้ใหญ่ เวลาลมมา สดชื่นมาก ลองจินตนาการดูนะคะ ฟินเวอร์ พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
ปรัชญาครับ เป็นไม้วัดระยะครับผม วัดตามช่องที่เรากำหนดไว้ 2 เมตร 4 เมตร 8 เมตร
ค่ะ
ครับ
โดยการใช้อะไรขึงคะ
ใช้เชือกสลิงครับผม มัดเป็นปม
อันนี้พรวนดินเป็นยังไงบ้างคะพอปลูกได้ไหมคะพี่
ปลูกง่ายเลยครับ ดินละเอียดครับ
ค่ะ โดยปกติแล้วไถหน้าดินเสร็จแล้วก็ต้อง ปั่นอีกทีนึงเนาะให้มันละเอียดขึ้น
ใช่ครับ ครับ ยาวเลย ยาวแล้วก็ไปตะหลัง
อันนี้เขาเรียกว่า ทำอะไรอยู่คะพี่
วัดแนวครับผมดึงแนว
ดึงแนว
ลงหลัก
ที่เป็นสีเหลืองสีแดงนี่คือเป็นแนวเหรอคะ
เป็นระยะ 2 เมตร 4 เมตร 3 เมตร
ถ้าสีเหลืองคือ
ถ้าสีเหลืองคือ 3 เมตรครับผม
ถ้าสีแดง
สีแดง 2 เมตร
ปลูก ที่ไหนบ้างคะ
ปกติจะทั่วประเทศแล้วก็ ยกเว้นโซนภาคใต้ภาคใต้จะปลูกถึงประจวบ
รายละเอียดในการปลูกพี่รับปลูกอะไรบ้างคะ
มีทั้งไม้ป่าไม้ผลไม้ยืนต้น
ค่ะ
ไม้ล้อมครับผมทั้งหมดเลย
ปลูกต้นละเท่าไหร่บ้างคะ
เริ่มต้นที่ต้นละ 35 บาทรวมต้นรวมปลูก
ค่ะ
แล้วก็รวมวัสดุรองก้นหลุมเป็นพวกปุ๋ยพวก โพลิเมอร์อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะให้ใส่
จะเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มีหมดนะคะซึ่งเราเลือกใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกค่ะ
ใช่
แล้วก็ถ้าหากพี่ มีต้นกล้าให้ด้วยนะมีต้นกล้าอะไรบ้างคะ
สักทองพยุงประดู่มะค่ายางนามีทั้งหมด ไม้ผลมะม่วง มะขามมะพร้าว เงาะขนุนทุเรียนมีหมดถ้าเป็นไม้ผลจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ไม้ผลนี่คิดยังไงคะ
ถ้าเป็นไม้ผลราคาต้นรวมปลูก มันขึ้นอยู่กับ ต้นที่เสียบยอดหรือเพาะเมล็ดถ้าเป็นต้นเพาะเมล็ดราคาก็จะถูกกว่าเสียบยอด ก็ถ้าเป็น เพาะเม็ดก็เริ่มต้นที่60 บาท ถึง180แต่ว่าถ้าเป็น เสียบยอด180ถึง250 บาท
โอ้ แต่เสียบยอดเนาะปลอดภัยกว่า
ครับ ติดผลไวกว่า
ค่ะ ติดต่อได้จากช่องทางเพจไหนคะ
ถ้า Facebook ส่วนตัวก็ปรัชญาตันตา
ค่ะ
เพจ มีสวนราสเบอร์รี่ด้วยสวนราสเบอร์รี่ลำปาง
สวนราสเบอร์รี่ลำปางเป็นของพี่เองไหมคะ
ครับใช่ครับผมแล้วก็ เพจกล้าไม้กล้าไม้ป่ากล้าไม้ยืนต้น
ค่ะ
ทุกชนิด ครับผมสอบถามเพิ่มเติมก็ 0844884581 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่คือต้นกล้าของเรานะคะซึ่งจะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นสักทองยางนามะฮอกกานีไม้แดงพยุงมอคค่าพยอม สะเดาชิงชันตะเคียนทองกฤษณากฐินเทพานะคะรวมไปถึงจามจุรีอินทนิลตะแบงประดู่ป่า ขี้เหล็ก silver oak แล้วก็ริมแม่น้ำที่เราปลูกกันไปก็เป็นไผ่ซางหม่นนะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะปลูกวันนี้ก็คือแมคคาเดเมียนั่นเองค่ะ เราปลูกประมาณ200ต้น ความห่างระหว่างต้นจะอยู่ที่8x8นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนสี่เหลี่ยมวางระแนวเป็นเส้นเป็นเส้นเลยค่ะเวลาโตขึ้นมานะต้นแมคคาเดเมียจะสวยมากเลยนะคะ
จริงๆ ที่สวนจะเป็นเพาะกล้าไม้อย่างเดียว แล้วก็ทีนี้ปี 6162 ที่รัฐบาลเขาปลดล็อกกฎหมาย ให้ปลูก ต้นไม้ยืนต้นพวก หวงห้ามครับพวก สักทองพยุงประดู่ ในที่ได้แล้วก็ไม่ต้องแจ้งถ้าใช้ตัดในที่ ไม่ต้องแจ้งแต่ว่าถ้าตัดหรือขนย้ายออกนอกพื้นที่อันนี้ต้องแจ้งก่อน ที่ที่มีโฉนดนส.3เขาปลูกทั้งหมดเลย ช่วงนั้นขายต้นกล้าแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาถามว่ารับปลูกด้วยไหมเขาไม่มีคนงาน ก็เลย จัดทีมแล้วก็ เริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนั้น
เริ่มตั้งแต่ปี61
ประมาณ6162ครับประมาณนั้น
จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
เย้ มีเรื่องจะบอก หารถกลับกรุงเทพไม่ได้ นี่ค่ะ แล้วเราก็มีผู้ช่วยชีวิตของเรานะคะ คือพี่เขานะคะ เขาก็จะพาเราไปลำพูน เดี๋ยวเขาจะไปส่งเราที่พักที่ลำพูนนะคะ เป็นทางผ่านเขาจะกลับบ้านพอดีค่ะ ดังนั้นถ้าใครจะมาแม่ฮ่องสอนวางแผนไปกลับให้ดีนะจ๊ะ จะบอกว่าอย่ามาแบบเราเชียวนะ คิดว่าขากลับคงมีรถกลับแน่นอน คงไม่ค่อยมีใครมาหรอก ที่ไหนได้ กว่ารถจะว่างนู่น วันที่2ไกลเวอร์วังมาก รอถ้าเราไม่มีรถรอบนี้นะ เราอยู่อีกประมาณ5วันน่ะ เสียงสวรรค์มากเลยค่ะ เลิศค่ะ ขอบคุณนะคะ